กับ ฟ้าใสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา เล่นเกมแบบเบบี้อะไรก็ไม่
ไม่ไอ้พับผ้าห่มเลยลูก
เพื่อน ขี้เกียจพับ อะไร สวยจัง สวยอะไรเนี่ยทำไม
ไอ้ว่าจะมาเก็บของเล่น
แม่ แม่นั่นแหละทำไมสวยจัง ฮะ อีตุ๊ด
อะไร เอาไปเก็บของเล่นไป จะได้กวาดทีเดียว
ใครตัวจริง
ฝนตกทุกวันไม่ต้องเปิดหรอกพัดลม ค่าไฟขึ้นเกือบ3,000
แม่ได้ยินหรือจ้ะ
พ่อมึงจะได้ด่าหัวเอา
แม่พ่อแม่ กัน
หาตังค์จ่ายค่าไฟอย่างเดียว
เคะ ตารางเรียนหนูยังไม่เสร็จ แม่ดูตารางเรียนหนูสิ อะไรเนี่ยยางอะไรวะ
เก็บไว้
แล้วใครจะเป็นอะไรอ่ะ ใช่ ตอนนี้พวกกูไม่สนิทกันแล้วค่ะ อ่ะ เอาใส่มีพิง เรา ขอเป็นแม่ได้ไหม โอเคเป็นพ่อ ว้าย พี่ต้น ทุกคนเราเจอไหนพี่ต้นน่ะ คนไหนพี่ต้น ไหนพี่ต้น ไหนไม่เห็นพี่ต้นเลย ไหนพี่ต้น ไหนคิดเรียกว่าพี่ต้น ใครเรียกว่าพี่ต้นน่ะเมื่อตะกี้ คิดเรียกพี่ต้น ไหนพี่ต้นอยู่ไหน แกเห็นได้ไงอ่ะ พี่ต้นอยู่ไหน ไหนพี่ต้นไม่เห็นมีเลย พี่ต้นเขาต้องมีพรีเมียมมาอันไหนอะไรนี่ นี่ที่ไหนอ่ะ ร้านปิดค่ะ ปิดอีกไม่เกรงใจใครเนาะ วันนี้ เพื่อนก็ เอาแล้วใครบอกว่าพี่ต้นน่ะ มันหลังไหนที่เขียนว่าพี่ต้นเหรอ FC พี่ต้น โอ้ อะไรนี่ เป็นคุณหนูเว้ย ฉันก็เป็นคุณหนูจ้ะโอ้ ไหนพี่ต้น ฮะ คนไหนพี่ต้น โอเคอัน ไหนขอดูตัวพี่ต้นซิมีเปล่าไหนบอกว่าพี่ต้นอ่ะ คนไหน ไม่เห็นมีพี่ต้นเลยจ้ะอีตุ๊ด พี่ต้นอยู่ไหน ฮะฉันคิดว่าพี่ต้นมา พวกแกหลอกกันชัดๆเลยอีนี่ อะไร เกย์เหรอไม่ใช่โอ้คิด พี่ต้นอยู่ไหน มันในบ้านเหรอ สุแบสอะไรเนอะ ตามหาพี่ต้นเขียนไปว่า รับตอกบ้านหลังที่เท่าไหร่ ฮะ ใครเขียนวะเนี่ย ใครเขียน ตามหา พี่ ต้น ตัว จริง ตามหาพี่ต้นตัวจริง FC พี่ต้นไง FC พี่ต้น ใคร FC พี่ต้นก็ สวาสเวียงตุยนะคะไม่ใช่ใครก็ไม่ใช่เรา ถ้างั้น FC พี่ฟ้าใสไหมล่ะ ไม่เอาโว้ย อะไร แล้วใครบอกว่าพี่ต้นตัวจริง พี่ต้นต้องมีพรีเมียมเนาะค่ะทุกคน มันต้องมีพรีเมียมตรงนี่ไงพี่ต้น F ชัดๆเลยเนี่ยเบคอน ทุกคน เขาก็แต่งตัวเป็นพี่ต้นนะนะ FC พี่ต้น พี่ ต้น ต้นต้น FC พี่ต้น FC พี่ต้น FC อยู่คนเดียวดีกว่า ฮะ พี่ต้นนี่ไงชัดๆเลยดู นี่ต้อง จริงๆมันต้องมีพรีเมียมนะคะทุกคนใช่พี่ต้นไม่มีพรีเมียมทุกคนแล้วก็ปลอมตัวเป็นพี่ต้นนะดูนะเราจะเป็น ตะกี้พี่ต้นผู้หญิงนะคะนี่พี่ต้น นี่คือพี่ต้นตัวจริงโอ้ FC พี่ต้นกลายเป็นพี่ต้นตัวจริง แล้ว มีเพื่อนแล้วโอ้สวัสดี สวัสดีแก ฉันคือพี่ต้น ฉันคือพี่ต้น ไม่มีใครสนใจพี่ต้นเลย พี่ต้นมามองหน้าทุกคนอยู่แกเป็นใคร พี่ต้น ไง พี่ ต้นไง พี่ต้นไง มีพี่ต้นสองคนแล้วค่ะทุกคนมันจะมีพี่ต้น ผู้หญิงคนหนึ่งนะ ในต้องแต่งตัวให้เหมือนเรา นี่ยังไม่พออีกเหรอพี่ต้น สีไม่ใช่อย่างนั้น ถูกยังนี่ พี่ต้นตัวจริงกับตัวปลอมเนี่ย พี่ต้นตัวปลอมตัวจริงปะน่าน่ะทำไมเหมือน เนี่ยทุกคนดูตัวปลอม น่าอุ้ย พี่ต้น พี่ต้นมี3คนได้ไงวะ เดี๋ยวทำไมหน้าเราไม่เหมือนนะหน้าเราไม่เหมือน คือนั่นแหละเราเป็นพี่ต้นตัวปลอม <laughs> นี่คนนี้เหมือนจริงมากไงเนี่ยคนเนี้ย โอ้เดี๋ยว ทำอ้วนทำไมอ่ะ ใครเบนพี่ต้นมาสวัสดีพี่ต้น เออ พี่ต้นโอ้ย เอา พี่ต้นไปไหนรอด้วย เอ้ย เฮ้ยนี่ไงพี่ต้น3คนเลยอ่ะ โอ้ว้าวพี่ต้น3คนโย่พี่ต้นฮ่าฮ่าฮ่าพี่ต้น เออ เดี๋ยวเขาก็ไม่เชื่อหรอกว่าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณ นี่เราจะเป็น พี่จะเป็นพี่ต้นผู้หญิง จะเป็นพี่ต้นผู้หญิงแล้ว นี่ เป็นของพี่ต้น นี่ผู้หญิง เป็นพี่ต้นเฮ้ยไม่ใช่เป็นพี่ต้นเซเวอร์ ไอเคอะไรอะโอเค นี่ทุกคนเรามีพี่ต้นหลายคนมากค่ะทุกคน ว่าเยอะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันลงคลิปลงง่ายจังเลย อันนี้เราวางแผนอันนี้เราไม่ได้วางแผนกันนะคะ เป็นเพื่อนกันนะ ฮะ ฮะ พอดีขออนุญาตบอกว่าเล่นเป็นผู้หญิงนะฮะ โอ้ยพี่ต้น ช่วยพี่ต้นดี อย่าทำพี่ต้นสิ อย่าทำพี่ต้น อ่ะพี่ต้นตัวจริงไปไหนนั่น พี่ต้นตัวจริงเขาไม่มีด้านหลังตรงนี้นะคะทุกคนสีดำๆเนี่ย ขออนุญาตแต่งตัวเป็น ผู้หญิงนะจ๊ะพอดีเป็นผู้หญิงโอ้ย แถวนี้อะไรเดินชนมือโว้โว้ วิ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  โอ้ยอย่าทำพี่ต้น อย่าทำพี่ต้นรู้อยากมีพรีเมียมอ่ะทุกคนทำยังไงให้มันมีพรีเมียม เฮ้ย ต่อยกันแล้ว ผู้หญิงมันต่อยก็ดูคนที่หนึ่งสิทำไมมันเอาปืนเป็นแบบนั้น ผู้หญิงเราจะชอบปืนแบบนี้นะเราจะชอบปืนแบบนี้ เราก็ชอบปืนแบบนี้เลยมันเท่ว่ะเท่ว่ะ เออว้าวว้าวว้า เป็นตัวปลอม นี่ยิ้มแสงกันเหมือนเดิม พี่เต้นตัวจริงมาแล้วอุ้ยไม่ใช่ นี่ โอ้ ว้าวว้าวพี่ต้นจะยิงอะไร ยิงหน้าจอทันสมัย พี่ต้น พี่ต้นตัวปลอมมานี่สิ พี่ต้นตัวปลอม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเป็นพี่ต้นเอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตไม่เป็นพี่ต้นนะฮะ แล้วก็จะไม่เป็นพี่ต้นตัวจริงแล้ว จะเป็น ฟ้าใส นะฟ้าใสคนตัวอุ้ย อะไรก็ฟ้าใสคนตัว FC พี่ต้น ใช่ไหม FC พี่โต โอ้ยไม่ใช่พี่โต พี่ต้นไม่ใช่พี่โตอะไรวะ FC พี่ต้น พี่ต้นโอ้ย พี่ต้นไปไหนนั่นน่ะ เดนดี้สวัสดีเออนี่ใครอ่ะเพื่อนแกเหรอ โอเคถ้างั้นเราเลิกเป็นเพื่อน ใครรถงับ เราจะกี้ไม่คนแต่งตัวเป็นพี่ต้นอ่ะอันนี้ใครอ่ะ เนี่ย แปลกๆโอ้ คิดว่าพี่ฟ้าใส มาหาพี่ต้นกัน ไม่ใช่เบคอนคนนี้สิ ไม่ใช่พี่คน ไม่ใช่โอ้นี่ไง FC พี่ต้นเฮ้ยพี่ต้นทำเก่งว่ะดูสิ FC FC ตอนนี้เราเป็นตัวอะไรไม่รู้ค่ะ พี่ต้นพี่ต้น ทุกคน พี่ต้นหายิงคนไปมั่วแล้วค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าพี่ต้นเป็นไรอะ ถ้าคนอื่นมาดูคลิปนี้นะคะอย่า เลยนะ คืออย่ามาด่าเรานะคะทุกคน คือเราจะทำตาม ทุกคนก็ไม่ให้ทำตายอ่ะ แล้วพี่ต้นเป็นไรนั่นน่ะ พี่ต้นเป็นตุ๊ดเหรอหนูอยากพี่ต้นเลย เนี่ยโอ้โหตัวปลอม ตัวปลอมชัดๆค่ะ เขียน พี่ต้นลบทำไมอ่ะ